จากคลิปจบบ้านไวคลิปที่แล้วนะครับมีไม่กี่ตี้นะครับผมที่สามารถแก้ comp นี้ได้ ซึ่งหนึ่งในตี้ที่สามารถแก้ comp นี้ได้นะครับผมจะมีแอนเนตอยู่ในตี้ด้วยนะครับซึ่งมีผลกับ comp นี้มากๆ แต่นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่อีกฝั่งแก้แผนนี้กันเป็น ดูสิครับเลเวล1เนี่ยมารับกันตั้ง 5 คนเลย แต่เกมนี้จบไม่สวยนะครับผมเพราะอีกฝั่งเนี่ยแซมแลมมาก ไม่เชื่อดูแชทสิครับ มาดูกันนะครับว่าบทสรุปในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ แววไฮอีกแล้วครับพี่จ๋า ที่จริงเอาลูอี้แทนก็ได้นะครับทุกคนผมก็ลืมนะเพราะว่าเราก็ไปเล่นคาเฟ่แทนไงแต่ comp จบบ้านไวตัวละครที่ดีที่สุดก็คือแวลไฮเนี่ยแหละนะครับลองมาก็คือคาเฟ่ก็เป็น van ซิปดับหลอกๆไปก่อนนะครับผมโอ้ตัวเคลียร์บ้านมีลูอี้ตัวเดียวนะครับโอ้คีล่าหวานเจี๊ยบบอกเลย เฮ้ยเซฟิตโอ้โหอันนี้พอได้นะแต่ว่าก็ฟาร์มช้าอยู่ดีครับผมก็แค่ระวังตอนเลเวล4นะถ้าเหยียบมัวก็เรียบร้อยครับน่าจะต้องระวังแค่ enzo แหละแล้วก็ตามสูตรเลยครับผมเฮเลนโอเมก้าอุ้ยโอ้โหบอขาด อันนี้ก็ดูดีนะถือว่ากลางๆนะครับผมสำหรับการดับแก้แต่ที่แน่ๆเลนออฟพังก็แฝงผมก็จะใช้เป็นอันนี้เลยนะครับแฟรี่เลยนะครับผมก็ลงตีเลย26นะ ไปเลยวัยรุ่นเลนบอลคือถ้าเขาไม่มาช่วยรับบอลขาดตอนวิวแรกนะครับสยองแน่นอนครับผมคืออาจจะต้องเอาลูอี้มาตั้งแต่วิว1เลย ถ้าไม่มาก็ สวัสดีครับน้องมาแล้วครับเสกมอนก่อนเลยต้นเกม เสกกี่ตัว3ตัว4เลยนี่ว่า ผมว่า spell เสกมอนเนี่ยไม่ cooldown ไวมากเลยนะทุกคนดูดิ30วิก็จะมาอีกแล้วเนี่ย ยัง stack ครับ เฮ้ยเอาสูมารับเลยเหรอย่าตีนี่มันรับมือทันย่ามัน mid war เหรอมัน top war ว่ะ oh my god พี่แกรู้ว่าเราจะเล่น off ครับ เฮ้ย มาเด มาเด stack หลุด อาจจะต้องสลับไปเล่นล่างเลยนะช็อตเนี้ยลองฝืนเล่นก่อนแป๊บหนึ่งครับ จะติดตัดแบบ ก็ถ้าเว็บนี้เขาเคลียร์ไวเราก็สลับไปล่างเลยครับ เอากดตันไปก่อนทีนึงครับ ปล่อยครับได้อยู่ ฮิวกันดีๆฮิวกันดีๆ ไอ้ถือว่าช้านะ เพราะว่าปกติเว็บแรกมานี่ต้องแตกแล้วนะครับแต่ว่าก็โอเค ถ้ายังได้เล่นต่อแต่ถ้าไม่ได้เล่นต่อสวยเฮ้ยฮิวด้วยเพื่อนขอบคุณครับ โอ้ยตัดเวฟ อันนี้เป็นนะอันนี้เป็นงานนะ อาจจะต้องรีบสับเลยครับเฮ้ย มันโดนดึง เฮ้ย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 มีตัวหลุดมีตัวหลุดมีตัวหลุดมีหลุดแบบนี้ก็โดนดิครับ ต่อรอ โอ้ยไปไม่ได้ว่ะเชี่ยอ่ะมาขนาดนี้ก็ไปเลยละกันมาไม่ต้องสอลงสอรอแล้วครับซัดเลยละกัน เอสขึ้นอีกผมขาดเวล4แล้วด้วยครับอันนี้แบบว่าฝั่งเขารับมือเป็นนะมันก็จะแบบโคตรไว เอาดิเอาดิแต่ทีมไฟทีมผมมันก็โหดอยู่ดีอะเอาดิ เอาดิ เอาดิ ตายคามะสวย แรงกามีบูด้วย โต้ตายอีก โอเคครับอาจจะต้องเอา object หน่อยนะไปเล่นล่างเลย object ให้ทีมหน่อยได้วงเดเวลนะครับได้ buff จะได้รอให้ทีมมาเซตด้วยครับ โอเค ได้ ทีมมาแล้วครับ ไปกันต่อเว้ย3 นาที โอ้โห ติดอมไม่ติด ตอนนี้ผมน่าต้องเล่นคนนะครับขออนุญาตเอา rui ก่อนเลย เป็นอะไรกับกูมากเปล่าวะไอ้สัตว์มึงเนี่ยตอนแรกเลยมา เอาสวัสดีเพื่อนตายคามาอีกสวยเอา enzo ตายอีก ตัว2ทีเรียบร้อยเอ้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 ยมีวัสดุอยู่ในบ้านด้วย สวัสดีครับวัสดุอยู่ในบ้านครับผม เก็บก่อนเลย โอเคออนตลอด rui มา แต่คลิปมีแล้วผมมีบูด้วยหวานเจี๊ยบดิไปกันต่อ ติปอมคลิปมาไปเลยครับ จะ4 นาทีแล้วด้วย เฮ้ยกูตันโดน เฮ้ยเกี่ยว ยัง เกี่ยวใครอะ ไปสแต็กมาปัญหาเกิดครับแบบนี้สแต็กเตลิดเกิดปัญหาสตัน เรียกม้ามาปะเนี่ย ผมฮิวหน่อยเพื่อนจะตายกันหมดแล้ว เฮ้ยแปะไม่โดนแปะไม่โดน จะต้องถอยว่ะผมว่ามีภาพไม่ดีว่ะเอาบูดีกว่า ไป จิบหายฉายวันนี้อย่าดึงกันเลยครับพี่ โอ้โห แบบนี้หลับว่ะ โอ้ยแม่งโซ่ปลายพอดีเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยอย่างนี้เฟลนะเนี่ย ยัง เฮ้ยโอ้ยวาร์ปนี้เหลือเพื่อน มาดิเปียงกะผมมาแล้วไง ไม่มีสแต็กว่ะ เฮ้ยอาจจะต้องไปเล่นเลนอื่นแทนนะเนี่ย ตันฮะ จริงจริงจริง ได้ เรียกโอ้ยมัน มิดวอลจัดเลยว่ะเกมนี้ ไม่เห็นได้ไงอ่ะ เฮ้ยฟิกเกอร์ เอ้ย เริ่มมีความมึนเมากันนะตรงกลางไม่ไหวแล้วว่ะ พี่จ๋าไม่ไหวแล้วอันนี้คือว่าเขาแก้กันทันนะครับถือว่าทำดีเลยรับมือเป็นแต่70ดาวบวกๆมันก็ประมาณนี้แหละนะถ้าเจอแบบฮีโร่ประมาณนี้เขาก็น่าจะเดาออกแล้วครับว่าแบบแม่งจะเล่นยังไงแนวไหน รวมตัวเหรอแต่บนเราจะแพ้แล้วนะ เอ้ยยอมไปว่าเฮีย เอาล่ะวัดความเร็ววัดความเร็ว วัดความเร็ว ยังไงใครเร็วกว่า กูมีบ่อสเก็ตเอาดิเอาดีเพื่อนก็สเก็ตมันก็สไลด์ได้แค่ข้างหน้านั้นปะวะ อ่ะ ทุกคนมีบอร์ดสเก็ตเว้ยแพทเนี้ยน้องอ่ะ หายแล้ว หายวันนี้ละ elsu มาโอเค ทุกคนมีบอร์ดสเก็ตเอ้ยหลบได้โอเค เออจ้าจ้าจ้ามาไอสัตว์มาเตรียมพร้อมรับความมันไอ้เหี้ยelsu ไม่ตายด้วยเมื่อกี้ อ๋อด่าประเทศเกลียดประเทศไปอีก เอา อันนี้ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะเล่นได้แค่นี้อย่าเล่น แพ้ขึ้นมานะมึงกูลงแน่สัตว์ ผมตีมันไม่ค่อยเข้าแล้วอ่ะ ตายครับตี คม เอา ยังไงอะยังไงล่ะเนี่ยฮะ จะแพ้เอานะฮะฮะ เอา อ๋อดาร์กโอเคโอเค อันนี้คือพวกทีมผมนี่เอาจริงกันเลยนะ หลังจากโดนแม่งแซมแรมใส่โดนลาดดาร์กอยู่แล้วเนี่ยมากันดีๆนะเพื่อน โอเค กลางไหม
Enforce laws and regulations so the weak
สูตีแล้ว แต่ทุกอย่างอยู่ที่มือผมเลยครับทีมเราเอ้าหวานเจี๊ยบปีเนี้ย ปล่อยดิ การผมดีๆน่าจะตายนะคอขาด กิดมายังกาครับ มาดิ เมมเลยนะทีมกูเมมแล้วนะ กูเมมกันแล้วนะ เหยียบไหมเหยียบไหมเหยียบวืดโดนนะอย่างเงี้ยโดนเลยนะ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 ตายเลยนะ ยังไง ยังไงดีอะ ด่าประเทศเหรอ ด่าประเทศเหรอ ยังไงอะทำไมเงียบอ่ะ ไม่พิมพ์มาหรอคีย์บอร์ดพังแล้วหรอ เป็นไรเหรอครับ ทำไมเหรอ กูเล่นพลาดปุ๊บแล้วได้ใจเลยดิ แล้วทำไมอ่ะ ทำไมเหยียดขนาดนั้นแล้วถึงแพ้ล่ะครับพิจารณาตัวเองนะครับเก่งไม่ใช่เหรอครับทั้งเหยียดประเทศทั้งหมิ่นคนอื่นทั้งด่าคอมครบเลยนะพวกมึงอ่ะ แค่นี้ไม่มีปัญญาแก้ก็รู้ตัวเองนะครับเอาจริงถ้าเขารู้ว่าผมเป็นไอดีกินงานเขาอาจจะไม่เล่นนะครับแต่นี่ก็เป็นความสนุกที่มาเล่นไอดีคนอื่นเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โดนกูไอ้สัตว์อุ้ยกี่ดาวเดี๋ยว80 ดาวอะไรอ่ะ60 ดาว30 ดาว40 ดาว9 นาทีจบนะครับผมสำหรับเกมนี้นะก็ถือว่าทำเวลาเพราะว่าปกติเล่น RoV มันต้อง10 นาทีบวกๆอยู่แล้วนะครับ